ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงอาทิตย์ที่สิบหกเทศกาลธรรมดานี่นะครับในบทอ่านที่หนึ่งนั้นจากหนังสือปฐมกาล เราก็เห็นว่าท่านอับราฮัมต้อนรับแขกที่มาเยือนในวันนั้นไม่ใช่แขกธรรมดาแต่เป็นเทวดาของพระเป็นเจ้าที่มาเจรจากับท่าน ท่านก็ได้ตอบสนองการเรียกของพระเป็นเจ้า และก็ เนื่องจากว่าท่านยอมท่านจึงได้เหมาะสมที่จะรับพระพรของพระองค์ ในความนอบนอบ ของ ท่านนั้น ท่านก็จะออกจากประเทศของตัวเอง แล้วก็ เราก็จะเห็นว่าการต้อนรับของท่าน จะมีความนอบนอบ หรือจะมีความเชื่ออยู่นั้นด้วยว่า พระเป็นเจ้าต้องการอะไรท่านก็จะยอม อันนี้ต่างหากพี่น้องที่ ความเชื่อของเรานั้นเรียกร้องให้เรายอมพระเป็นเจ้าในเมื่อพระองค์ต้องการ ส่วนบทอ่านที่สองนั้น เราก็เห็นว่า นักบุญเปาโลบอกว่าความทรมานของพระคริสต์เจ้า ถ้ายังขาดสิ่งใดท่านก็จะเสริมให้สมบูรณ์ด้วยการทรมานในร่างกายของท่าน ท่านมีความเชื่อมั่นคงว่าท่านเดินไปกับพระเยซูเจ้านี้นะครับ ท่านยังกล่าวอีกว่าเมื่อพระคริสต์เจ้าทรงดำรงในตัวเรา พระองค์ก็เป็นความหวังให้เราได้รุ่งเรือง ใช่แล้ว ถ้าพระเป็นเจ้าอยู่กับเรา เราก็ไม่ต้องต่อสู้คนเดียว แต่มีพระเยซูเจ้าที่อยู่อยู่เคียงข้าง ส่วนพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าพร้อมกับบรรดาศิษย์ไปเยี่ยมครอบครัวของลาซารัสมาธาน้องสาว แล้วก็ เราก็เห็นว่ามาธาเนี่ย กุลีกุจอทำอาหารต้อนรับ ส่วนมารีก็นั่งฟังพระเยซูเจ้า เมื่อถูกพี่สาวติเตียนพระเยซูเจ้าตรัสว่า มาธาเอ๋ยเธอเป็นห่วงและวุ่นวายหลายสิ่งนัก สิ่งที่จำเป็นมีสิ่งเดียวคือการฟัง พระองค์ต้องการให้เขาได้ฟังพระวาจาของพระองค์ก่อนที่จะทำอาหารเลี้ยง แต่เนื่องจากว่าพี่สาวเนี่ยใจร้อนและกลัวว่าจะต้อนรับไม่ดี จึงได้ไปทำอาหารโดยที่ไม่ได้ฟังพระองค์ ในชีวิตของเรา เมื่อเรามีหน้าที่ทำงานเราก็ไม่ละเลยที่จะอยู่ต่อหน้าพระเจ้า ในคำภาวนา ในการอ่านพระวจา และในการเฝ้าศีลมหาสนิท ทั้งนี้เราก็เห็นว่า เมื่อพระองค์อยู่กับเราแล้วเนี่ย ทุกสิ่งก็เป็นไปได้หมด เหมือนกับว่าเรามีพระองค์ก็เหมือนมีทุกสิ่ง แต่เมื่อเราไม่มีพระองค์ก็เหมือนไม่มีอะไรเลย ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์